สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับสู่คอร์สออนไลน์วิชาชีพนักออกแบบเบอร์มือถือนะครับ ในคอร์สนี้คุณจะได้รู้วิธีการในการวางเบอร์มือถืออย่างมืออาชีพนะครับ เพื่อให้ตรงกับอาชีพที่คุณทำนะครับ ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะครับ มันต้องแก้ปัญหาได้ใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณต้องการจากเบอร์มือถือนะครับ คือช่วยส่งเสริมให้เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้น หรือมีสภาวะแวดล้อมที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ ซึ่งเป็นวิชาที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ ก็คือวางเบอร์มือถือเพื่อให้มีเบี้ยแก้บาร์โค้ดชีวิตครับ เราจะเจาะลึกลงไปนะครับ แล้วก็เอาบาร์โค้ดชีวิตของเรานะครับ ออกมาแก้ไขเพื่อปรับให้มันถูกต้องนั่นเองครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ต้องมารู้ก่อนนะครับว่าเบอร์มือถือนั้นเนี่ยในโลกนี้นะครับ หรือว่าที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ แบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับ ประเภทแรกเลยนะครับ ก็คือเบอร์มือถือแบบเบอร์ธรรมชาติ สังเกตไหมครับว่าตอนที่เราไปเลือกซื้อเบอร์มือถือนะครับที่หน้าตู้นะครับ หรือว่าที่ศูนย์บริการนะครับ เราเลือกโดยที่เราไม่ได้มีความรู้อะไรเลย เราก็มองดูเลือกเบอร์ที่มันเรียงไว้อยู่ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกจากความรู้สึกของเรานะครับ แบบนี้ครับผมเรียกมันว่าเบอร์ธรรมชาตินะครับ ลักษณะของเบอร์ธรรมชาติก็คือเป็นเบอร์ที่เลือกจากความชอบส่วนตัวครับ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความหมายใดๆนะครับ และอาจจะมีคู่ที่เราเรียกว่าคู่มิตร คู่สมพล คู่ธาตุหรือคู่ศัตรูปนอยู่ในเบอร์เดียวกันก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ เบอร์ประเภทธรรมชาติเนี้ยอีกแบบหนึ่งก็คือเราได้มาจากหน่วยงานหรือว่าที่ทำงานมอบให้เรามาครับ เราไม่สามารถเลือกเองได้นะครับ เบอร์ตรงนี้นะครับอาจจะมีความหมายที่เป็นมงคลตรงกับอาชีพพอดีก็ได้นะครับ อันนั้นถือว่าโชคดีเลยแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นเบอร์ที่ไม่มีความหมายนะครับ หรือว่ามีความหมายที่ไม่เป็นมงคลนะครับ แล้วก็ไม่ตรงกับอาชีพนะครับ ราคาของเบอร์มือถือประเภทนี้นะครับ ก็คือได้มาฟรีหรือไปเลือกเอาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นราคาไม่เกินหลักร้อยอ่ะผมให้เท่านี้ดีกว่านะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ ประเภทที่2ครับ ก็คือประเภทเบอร์สวยครับ แบบไหนถึงเรียกว่าสวย แบบไหนถึงเรียกว่าจัดอยู่ในประเภทนี้นะครับ ก็คือเบอร์ที่มีเลขซ้ำกันครับ เช่น 0 9 9 8 8 8 9 9 9 9 อย่างเงี้ย คือเลขมันซ้ำๆกันอย่างเงี้ย ไม่ได้หมายว่าต้องเป็นเลข 8 หรือเลข 9 นะครับ เป็นเลขอื่นได้ อย่างเงี้ยก็คือเบอร์สวยนะครับ หรือเบอร์เป็นการเรียงลำดับกัน เช่น 0 9 1 2 3 4 5 6 7 8 เนี่ย อย่างเงี้ย เรียงลำดับกันนะครับ อาจจะเรียงทั้งหมดแบบที่ผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับ หรือว่าเรียงตรงกลาง เรียง 4 ตัวหลัง เรียง 3 ตัวหน้า อันนี้แล้วแต่มีการเรียงลำดับกันแบบเนี้ย 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 7 8 7 8 9 อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ อันนี้คือเรียกว่าเบอร์เรียงกันนะครับ แบบที่3นะครับ ก็คือเบอร์ที่มีเลขสลับกันไปมาครับ เหมือนเป็นฟันปลานะ อย่างเช่นเบอร์ 0 9 8 7 8 7 8 8 9 8 9 อย่างเงี้ยยกตัวอย่างแบบเนี้ยนะครับเบอร์สลับกันแบบนี้นะครับเป็นฟันปลาแบบนี้นะครับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นเบอร์ที่มีเลขซ้ำกันแบบเป็นคู่ๆครับ เช่น 0 9 8 8 7 7 6 6 5 5 4 4 อย่างเงี้ยคือมันมีคู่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 ซ้ำกันนะครับเบอร์สวยเนี่ยดียังไงนะครับอันแรกเลยนะครับที่ เป็นข้อดีของเบอร์สวยนะครับก็คือจำง่ายนะครับอันที่2นะครับก็คือมันบ่งบอกถึงรสนิยมนะครับหรือว่าความมีอำนาจบารมีดูมีวาสนานั่นเองหรือดูมีฐานะในสังคมก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่นิยมของ คนที่มีอันจะกิน แบบนั้นนะครับ เบอร์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับที่เป็นเบอร์สวยเนี่ยอาจจะนะมงคลหรือไม่มงคลก็ได้ก็แล้วแต่บางทีอาจจะจับคู่เป็นมงคลพอดีก็ดีไปแต่ถ้าไม่มงคลก็ได้เรื่องความสวยความจำง่ายมานะครับราคาเนี่ยก็จะขยับขึ้นมาหน่อยละก็มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักล้านเลยนะครับหลายเบอร์ก็สวยมากๆนะครับซ้ำกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับนะก็เป็นล้านนะครับอันนี้ก็เป็นประเภทที่2นะครับประเภทต่อไปนะครับประเภทที่3เราเรียกว่าเบอร์มงคลครับเบอร์ประเภทนี้เนี่ยคือเบอร์ที่ผู้มีความรู้เนี่ยจัดเรียงหรือร้อยเรียงมันออกมาละข้อสังเกตก็คือว่ามันจะไม่มีคู่ศัตรูเลยแม้แต่คู่เดียวนะตั้งแต่หลักแรกไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยครับและประกอบไปด้วยคู่มิตรคู่สมพลคู่ธาตุนะครับไม่มีคู่ศัตรูนะครับอยู่ในเบอร์เดียวกันอาจจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรืออาจจะ มีทั้งหมดก็ได้นะแล้วแต่นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือมันต้องมีคู่เลขที่ตรงกับอาชีพนะอันนี้สำคัญนะครับราคาก็มีตั้งแต่หลักพัน เช่นเดียวกันครับก็ไปจนถึงหลักล้านเลยนะครับถ้าเป็นเบอร์ที่ทั้งมงคลด้วยและก็สวยด้วยนะครับอันนี้ก็จะแพงหน่อยนะสุดท้ายนะครับก็คือเบอร์กลยุทธ์นะครับเบอร์กลยุทธ์นั้นเนี่ยก็คือเบอร์ที่ถูกออกแบบมาจากผู้เชี่ยวชาญ ที่มีความรู้ในเรื่องของบาร์โค้ดชีวิตนะครับคือ วางให้ตรงอาชีพได้ด้วยตรงกับสถานภาพโสดสมรสเนี่ยการใช้เบอร์ก็แตกต่างกันนะครับนะหรือมีแฟนแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับ ช่วงเวลาที่ใช้นะครับปัจจุบันและอนาคตนะครับในเบอร์เนี่ย อันนี้เป็นกฎเกณฑ์เลยว่าเบอร์ที่เป็นกลยุทธ์เนี่ยจะต้องมีเบอร์ที่เป็นคู่เลขที่เป็นเบี้ยแก้บาร์โค้ดชีวิตครับอันนี้ทุกคนคงได้เรียนมาแล้วในคอร์สบาร์โค้ดชีวิต0ถึง99นะครับเราพูดถึงเรื่องบาร์โค้ดชีวิตเราพูดถึงเรื่องเบี้ยแก้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะไปทบทวนในคอร์สนั้นได้นะครับเป็นการเรียงร้อยหรือวางตำแหน่งอย่างถูกต้องครับเบอร์ประเภทกลยุทธ์เนี่ยนะครับแล้วก็ออกแบบมาจากผู้เชี่ยวชาญครับที่มีความรู้เรื่องเลขบาร์โค้ดชีวิตและความหมายตัวเลขนะ อันนี้มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะครับไม่ถึงร้อยไม่ถึงล้านหรอกนะครับไม่ถึงแสนแน่นอนถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยผมว่ามันจะไปก้ำกึ่งผสมกับพวกเบอร์สวยละนะครับแบบนั้นเอาล่ะครับ
อาจารย์เอ อริยพล สมอุดมทรัพย์ ผู้ก่อตั้งเพจ Galaxy Consult ถอดรหัสบาร์โค้ดชีวิตและแพลตฟอร์ม สินแสบาร์โค้ดชีวิต ผู้สอนศาสตร์บาร์โค้ดชีวิต เพื่อใช้ในการวางแผนชีวิตและธุรกิจ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับนักธุรกิจ และบรรยายให้ความรู้ศาสตร์บาร์โค้ดชีวิตเพื่อการลงทุน ผู้สอนโหราศาสตร์ไทย แบบประยุกต์คนแรกที่ปกติทั่วไป ใช้เวลาเรียนเป็นเดือน ให้สามารถเรียนรู้และนำไปใช้ได้จริงภายใน 2 วัน สอนนักเรียนมาแล้วกว่า 600 คน ถ้าเรียนแล้วยังไม่เข้าใจ สามารถสอบถามอาจารย์ได้โดยตรงในห้องไลน์กลุ่ม อาจารย์ตอบเองทุกคำถาม มีแพลตฟอร์มและระบบเป็นของตัวเอง เรียนรู้ได้ง่าย และใช้ได้ทันทีที่เรียนจบ พร้อมรับวิชาเบี้ยแก้บาร์โค้ดชีวิต ซึ่งเป็นวิชาลับที่มีสอนที่เดียวในประเทศไทย
มีเพื่อนๆแลกเปลี่ยนความรู้เยอะมากๆเลย คุณครูสองคนให้ความรู้ที่ดีมาก แล้วก็ช่วยดูดวงให้เราด้วยนะคะ
เวลาสอนทุกทีนะเข้าใจง่าย ผังสไลด์อะไรเงี้ยดูง่าย แล้วมันไม่ต้องจำเยอะอะครับ
เรียนเราก็อยากจะเรียนให้มันรู้ลึกรู้จริงอะค่ะ จะได้ไม่ทำให้คนที่เขามาปรึกษาเราผิดหวัง
มันเป็นความตื่นเต้นเนาะว่าเฮ้ยไอ้ที่วิชาที่เราได้เรียนไปเนี่ยเอาไปใช้แล้วอ่ะมันได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง เอาไปใช้กับคนที่ไว้วางใจให้เราช่วยดูบาร์โค้ดให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขามี feedback ยังไง ซึ่ง feedback เหล่านั้นอ่ะมันทำให้เราแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ
คือนอกเหนือจากความรู้ที่ได้อะยังเห็นตัวอย่างนู่นนี่นั่น แล้วก็มีวิธีการแปลกๆที่ไม่สามารถหาเรียนได้ที่ไหนค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ
โอ้คุ้มมากครับ จากคอร์สนี้ก็ได้คำตอบเยอะแยะให้กับลูกค้าแล้วครับ
แล้วพบกันในคอร์สออนไลน์นะครับ
ขอข้อมูลเพิ่มเติมและทราบรายละเอียดคอร์สได้ที่ Line @GalaxyConsult หรือโทร 099 445 5559